สลา
อยู่ไหน
สอสลาอยู่ไหน สอสลา เดี๋ยวที่ลูกยกก่อน ถูกต้อง
ถูกต้องเธอฉลาดมาก
ถูกต้อง
เออเก่งมากค่ะ
ลองหาดู หีบ อยู่ไหน
หอหีบอยู่ไหน
หีบอยู่ไหนคะ
โอ้
เธอเก่งมาก
เก่งมาก
เธอตอบถูกแล้ว ลองหาดู
หาดู
เด็กอยู่ไหน
เด็กค่ะเด็กอยู่ไหนคะเด็ก
แล้วเด็กอยู่ไหนนะดอเด็ก ดอเด็กลูกดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
ดอเด็กอยู่ไหนนะ โอเค
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เธอฉลาดมาก ลองหาดู ฟัน อยู่
ฟ
ฟัน
ไหน
อฟันอยู่ไหน
ฟันอยู่ไหนนะ
เธอเก่งมาก
เก่ง
โอ้โ
เธอตอบถูก
มาก
ห
แล้ว ลองหาดู
ลองหาดูค่ะ
เณร อยู่
นอน
เน
ไหน
น
เนน
เนน
โอ้ เก่ง
ถูกต้อง เธอฉลาด
ว้า
ต้อง
มาก
ว
ลองหาดู ระฆัง
ระฆังค่ะลูก
อยู่ไหน
ขอระฆังอยู่ไหนขอระฆัง
ระฆังอยู่ไหนระฆัง
โอ
เธอ้เก่งมากเธอตอบถูกแล้ว
เก่ง มันระฆังไหนนาฬิกาถูก
ว้าวว้าว
ลองหาดู
ต้อง
ยักษ์ อยู่ไหน
ยักษ์
ยอยักษ์
ยักษ์
ยอยักษ์
ถูกต้องเธอ
ถูก
ว้า
ฉลาด
ต้อง
ว
มาก ลองหาดู ควาย
วาย
อยู่ไหน
ควายอยู่ไหนควาย
ควายลูกควาย โอ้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 จิ้มไม่ถึง
เธอเก่งมาก
เก่ง
ว้าว
เธอตอบถูก
มาก
เธอเก่งมาก
แล้ว ลองหาดู ใบไม้
ไม้ใบไม้อยู่ไหน
อยู่ไหน
บอใบไม้
คะใบไม้อยู่ไหน
อืมเก่ง
หนูจิ้มไม่โดนสิคะ
ถูกต้อง เธอ
โอ้
ว้าว
ฉลาดมาก
ฉลาดมาก
ลองหาดู ทหาร
ทหารอดทน
อยู่ไหน
ทอทหาร
ค่ะลูกทหารทหารอยู่ไหนคะ
ทอทหารอยู่ไหนลูก
ท
ทอทหาร
ไม่ใช่ค่ะทอทหารทหารค่ะ
ทอทหาร
ทหาร ทหารอยู่ไหนคะ
ทอทหารอยู่ไหนลูก
เอ๊ะอยู่ไหนนะแม่อยากเห็นจังเลยทหารอยู่ไหนนะคะ
ทอทหารอยู่ไหนลูก
อยู่ไหนนะคะ
ให้ป้าหาไหม
อ่าป๊าป๊าช่วยหน่อย
นี่ทอทหาร
จิ้ม
เธอเก่งมากเธอตอบถูกแล้ว
ว้าว
ลองหาดู
หาดู
พาน
พอพานอยู่
อยู่ไหน
พานลูกพาน
ไหน พอพานอยู่ไหน
พานอยู่ไหนนะคะ
พอพานอยู่ไหนนะ
เอ๊ะนู่นนู่นนู่นริมริมนู่นอะ
พอพานอยู่ไหนนะ
ริมนู่นอะ
พอพานอยู่ไหน
นู่น
ชี้จิ้มดิ
อ๋อก็จิ้มจิ้มสิลูก
จิ้ม
จิ้มไม่ใช่ค่ะ
ไม่ถูก
นี่
ไม่ถูกว้าย
ลองอีกครั้ง
นี่
ลองหาดู
พอพาน
พาน อยู่ไหน ถูกต้องเธอ
เย
ได้
ฉลาดมาก
้
ลองหาดู
ลองหาดูนะคะ
เรือ
เรือค่ะเรืออยู่ไหน
อยู่ไหน
รอเรืออยู่ไหนรอเรือโอ้โ
คะ
เธอเก่ง
เธอ
ห
มากเธอ
เก่งม
เก่ง
ตอบถูกแล้ว
าก
ลองหาดู เต่า อยู่ไหน
เต่าค่ะเต่าเต่า
เต่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เต่าเอาเต่าอีกเต่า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 อยู่ไหนคะเต่าหนูเห็นเต่าไหมคะ
ต่อเต่า ต่อเต่าลูกต่อเต่า
เต่าเอ๊ะอยู่ไหนนะอ๋อ
ถูกต้อง
เก่งค่ะ
เธอฉลาดมาก
เก่งมาก
ลองหาดู คนอยู่ไหน
คนล่ะคะลูกคนอยู่ไหน
คอคน ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อันนั้นผอพึ่งอันนั้นผอพึ่ง
พึ่ง พึ่งถูกต้องลูก
คนอยู่ไหนคอคน
คนทีนี้เขาถามคนค่ะ คน
โอ้
โอเค
ถูกต้อง
กดค่ะ
เสียแล้ว
โอ้โอ้หนูนั่งอ่ะหนูนั่งอ่ะหนูนั่งทับมันนะลูก
ก็หนูกดอย่างอื่น
เธอเก่งมากเธอตอบถูกแล้ว
เธอเก่งมากเห็นไหมลูก
เอาใหม่
ลองหาดู
ลองค่ะ
เสือ
เสือล่ะคะลูก
อยู่ไหน
สอเสือ
เสือ เสือเสืออยู่ไหนคะ
สอเสือนี่เก่งมาก
โอ้ไม่โอ้
พังแล้วเดี๋ยว
อ่ะป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าช่วย
ถูกต้อง
ถูก
ถูกต้องเห็นไหม
เธอฉลาดมาก
ต้อง
ลองหาดู ลิง
ลิงล่ะคะลูกลิง
อยู่ไหน
ลิง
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 ลิงลิง
ลิงอยู่ไหน
ลิงค่ะ
อืม
เก่งมากกดอีกที
เอาใหม่ ยกใหม่
เธอเก่งมากเธอตอบถูกแล้ว
เก่งมาก
ลองหาดู งู
งูค่ะงูอยู่ไหนโอ้ยอยู่ไกลจังเลยงู
งู ไก่
ไกล
จิ้มนะจิ้ม
มันไกลอยู่ตรงไหนคะ
จิ้ม
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ชี้ชี้เดี๋ยวป้าจิ้มให้
อ่ะอยู่ชี้ชี้ให้ป๊าป๊าจิ้ม
งองูอยู่ไหน
ไหนคะ อ่ะหนูจิ้มเองก็ได้จิ้มป๊าป๊าจิ้มป๊าป๊าจิ้มให้หนูหน่อย
อืมจิ้มเลย
ถูกต้องเธอ
ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ฉลาดมาก ลองหาดู เด็กอยู่ไหน
เด็กอีกแล้ว
แล้วเด็ก
เด็กอีกแล้ว อ๋อป๊าป๊าจิ้มสิคะ
จิ้มนี่
เธอเก่งมากเธอตอบถูกแล้ว
อ๋อ
ลองหาดู แหวน
แหวนล่ะคะลูกแหวนอ่ะหนูจิ้มได้เลย
แหวน จิ้มแหวนจิ้ม
ถูกต้องเธอ
ถูก
ถูกต้องค่ะ
ฉลาดมาก
ต้อง
ลองหาดู เรือ อยู่ไหน
เรือเรือค่ะลูกเรืออยู่ไหนคะเรือ
เรือ เรืออยู่ไหนเรือ เรืออยู่ไหนชี้ที่เดี๋ยวป้าจิ้มเอง แล้วเรืออยู่ไหน อืม
เก่งค่ะ
เธอเก่งมาก เธอตอบถูกแล้ว ลองหาดู นกฮูก
นกฮูกนกฮูกอยู่ไหนคะ
อยู่ไหน
โอเค
เก่งมาก
ถูกต้อง เธอฉลาดมาก ลองหาดู ศาลา
ศาลาอีกแล้ววนอีกแล้วเอาเก่งค่ะลูก
อยู่ไหน เธอเก่งมาก เธอตอบถูกแล้ว
เบื่อยัง
ลองหาดู ม้า
ม้า
อยู่ไหน
ไหนมาม่า
ม้า ม้า
มาม่าอยู่ไหน
ม้าค่ะม้าจิ้มม้า
จิ้มชี้
ม้าอยู่ไหนจิ้มมาเลย
มาม่าอยู่ไหน
มาม้าแล้วคะลูกอะไรอ่ะ
เบื่อแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะม่วง